ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2568 หรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับ ล่าสุดยังเลื่อนไม่มีกำหนดครับ ซึ่งความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 หรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้ ล่าสุดแล้วนะครับ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผย ว่าทางคณะอนุกรรมการบริหารข้อมูล โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการนัดประชุมในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามแล้วนะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 การดำเนินการอาจมีความล่าช้าจากกำหนดการเดิม เนื่องจากว่าเกิดความล่าช้าในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างผู้จัดทำระบบลงทะเบียนนะครับ แต่ยืนยันว่าจะเสร็จทันภายในปีงบประมาณนี้ครับ ทั้งนี้นะครับความล่าช้าดังกล่าวจะไม่มีผลกระทบต่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันที่ใช้บัตรอยู่นะครับ โดยรัฐบาลยืนยันว่ามีงบประมาณรองรับ และมีความพร้อมในการจ่ายเงินจนถึงเดือนตุลาคม 2568 นี้ ย้ำนะครับว่าไม่มีผลกระทบกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม รัฐบาลยืนยันงบประมาณจ่ายต่อเนื่องถึงเดือนตุลาคม 2568 ครับ ผู้มีสิทธิ์บัตรก็ยังคงรับเงินจนถึงเดือนตุลาคม 2568 แล้วก็รอลงทะเบียนในรอบใหม่กันนะครับ